สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ค่ะ วันนี้เป็นการทำนายของชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ส่วนลัคนาราศีตุลก็เอาเวลาตกฟากเวลาเกิดไปผูกดวง ซึ่งลิงก์ก็ทิ้งไว้ที่ description ใต้โพสต์นี้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เป็นการทำนายไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็ไพ่ออราเคิลเพื่อขอคำแนะนำจากไพ่ การทำนายในวันนี้เป็นการทำนายของเดือนตุลาคม 2564 นะคะ ให้กับชาวราศีตุลเป็นเดือนเกิดของชาวราศีตุลนะคะ ดังนั้นจะมีข่าวดีอะไรบ้าง มีเรื่องดีๆ อะไรบ้าง มารับพลังงานบวกจากการทำนายไพ่ทาโร่กันก่อนเลยนะคะ ซึ่งเป็นการทำนายแบบเหตุการณ์ปัจจุบัน วางไพ่แบบดั้งเดิมแบบ basic แบบ Celtic Cross นะคะขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ส่งพลังงานมายังดวงชะตาของชาวราศีตุลโดยทั่วไปและลัคนาราศีตุลโดยทั่วไป ขอให้ไพ่ได้ทำนายว่าเหตุการณ์ใดๆจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนตุลาคม 2564 บ้าง ขอไพ่ได้โปรดทำนายให้กับชาวราศีตุลได้รับรู้เพื่อเป็น guideline เป็นแผนที่ชีวิตให้กับชาวราศีตุลและลัคนาราศีตุล 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ใบต่อไปนี้เป็นคำทำนายจากไพ่ทาโร่พลังงานแห่งจักรวาลส่งผ่านหน้าไพ่นะคะ เป็นการทำนายแบบโดยรวมค่ะ ไม่ได้หมายถึงดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ ใบแรกคือไพ่ Queen of Wands ตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 Page of Wands ตำแหน่งที่ 3 King of Wands โอ้ไพ่ไม้เท้าขึ้นมาเต็มเลยนะคะ งานเพียบงานตึม ตำแหน่งที่ 4 Four of Swords ตำแหน่งที่ 5 Queen of Pentacles ไพ่เงินขึ้นมาแต่ด้านเป็นปัญหาซะนะคะ และตำแหน่งที่ 6 ไพ่ six ไพ่ Nine of Pentacles อันนี้ดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่จะมีเข้ามา ต่อไปตำแหน่งที่ 7 Judgment เจ้ากรรมนายเวร ตำแหน่งที่ 8 Strength ตำแหน่งที่ 9 Five of Pentacles และตำแหน่งสุดท้าย The Tower เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคำทำนายจะออกมาเป็นรูปแบบใดบ้าง ดูแล้วพลังงานของไพ่นะคะ ในช่วงแรกๆเนี่ยพลังงานดีมากเลย แต่ช่วงหลังๆจะเป็นคำเตือนนะคะซะมากกว่า เอามาดูกันค่ะว่าใบแรก Queen of Wands ไพ่ใบนี้อยู่ที่ตำแหน่งตัวตนของเจ้าชะตา คุณเป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรและเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมาก ชาวตุลนะคะ ในระดับผู้บริหารหัวหน้างานหรือเจ้าของกิจการ ช่วงนี้การ บริหารงานของคุณค่อนข้างที่จะราบรื่นนะคะ ประสบความสำเร็จดี ดังนั้นถือได้ว่าการงานเป็นไปตามที่คุณตั้งใจไว้ คุณจะมีความราบรื่นในเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหนก็ตามนะคะ การงานของคุณจะค่อนข้างที่จะราบรื่นและประสบความสำเร็จตรงตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการบริหารงานลูกน้องลูกจ้าง ขยันขันแข็งนะคะ ปฏิบัติตามคำสั่งได้เป็นอย่างดี ถือได้ว่าดวงด้านการงานของชาวตุล ราบรื่น ในเดือนตุลาในเดือนเกิดของชาวตุลนั้น ดวงด้านการงานเด่นมาก รีบทำงาน รีบสะสมผลงานนะคะ ทำยอดขายบริหารงานให้อย่างเต็มที่เลย เพื่อที่จะส่งผล ให้ปลายปีนี้ผลงานโดยรวมออกมาดี ยอดขายพุ่ง การงานเห็นผลงานชัดเจน จะได้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ได้รับโบนัสนะคะ แล้วก็ยอดขายดีสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยถือได้ว่าในช่วงเดือนเกิดของคุณนี้ งานจะรุ่งนะคะ กิจการคุณจะมียอดขายที่ดี การบริหารงานราบรื่น การแก้ไขปัญหาต่างๆ ถือได้ว่าประสบความสำเร็จ นอกจากนี้นะคะ คนที่จะมาให้คำแนะนำต่างๆ ก็ดี เพื่อนฝูงเอ่ย ใครเอ่ย คนรอบข้างคุณดูจะเป็นอกเป็นใจนะคะ คุณจะไปขอความช่วยเหลือจากใคร ขอคำแนะนำจากใคร ก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะคะ ประสานงานปรึกษานะคะ ติดต่องานกับใคร ก็มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะการปรึกษางาน การดีลงานนะคะ กับคนในระดับเดียวกัน เช่นหัวหน้างานเหมือนกัน หรือเพื่อนนะคะ ร่วมงาน หรืออาจจะเป็นในลักษณะของเจ้านาย ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ พันธมิตรทางการค้า การ ได้รับการตอบกลับที่ดีมากนะคะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของดีลทางการค้า ถือได้ว่าประสบความสำเร็จราบรื่น โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ ถือได้ว่ามีโอกาสที่จะ ได้ยอดขายเยอะ ได้กำไรเยอะ มีเงินเข้ามาเยอะ ต่อไปนะคะ ในสิ่งที่จะเป็นส่งเสริมดวงชะตา ในช่วงตุลาสิ่งส่งเสริมดวงชะตาของคุณนะคะ อาจจะ ติดขัดสักเล็กน้อยนะคะ อย่างเช่น คุณเคยดีลกับแบงค์นะคะ เคยขอสินเชื่อเอาไว้นะคะ เคยได้รับการสนับสนุนทางด้านเงินทุนนะคะ ต่างๆ ในช่วงปลายปีอาจจะ มีเรื่องของการติดขัด การล่าช้า การรอคอยนะคะ มีความชักช้าเกิดขึ้น คุณที่หวังว่า จะได้รับข่าวดีนะคะ หรือจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคนที่อยู่ทางไกล เคยส่งเงินมาให้นะคะ เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศ แฟนที่อยู่ต่างประเทศ เคยส่งเงินมาให้ ในเดือนตุลาอาจจะมีเรื่องของความล่าช้านะคะ ใครที่เรียนอยู่นะคะ แล้วเคยได้รับการสนับสนุนนะคะ พี่น้องพ่อแม่เคยส่งเงินมาให้ เคยขอความช่วยเหลืออะไรไป แล้ว มันจะติดขัดนะ มันจะมีการรอคอย มันจะติดขัดในเรื่องของบุคคลหรือสิ่งที่ช่วยส่งเสริมดวงชะตาในช่วงตุลานะคะ คุณอาจจะต้องพึ่งตัวเองไปก่อนนะคะ พึ่งตัวเองอาศัยความสามารถของตัวเองนะคะ ถ้ามีลูกน้องลูกจ้างก็ใช้ ให้ลูกน้องลูกจ้างเนี่ยทำงานไปก่อนนะคะ หาเงินไปก่อนเนาะ หรือว่าเพื่อนฝูงคนอื่นๆนะคะ ก็ไปขอคำปรึกษาอะไร ขอความช่วยเหลือไปได้ แต่อะไรที่เคยช่วยเหลือคุณมาก่อนนะคะ อาจจะมีความล่าช้าหรือว่าไม่ได้รับการตอบรับดีเหมือนเช่นเคยนะคะ อะไรที่เคยสนับสนุน เคยช่วยเหลือคุณมาก่อน จะไม่ได้รับการสนับสนุนเหมือนเช่นเคย ดังนั้นก็ต้องพึ่งตัวเองไปก่อนนะคะ คุณอาจจะมีความขัดแย้ง หรือมีปัญหากับผู้หญิงที่ร่ำรวย คนร่ำรวย ผู้หญิงที่มีอำนาจ อาจจะเป็นเจ้านายนะคะ อาจจะเป็นแม่ หรืออาจจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคย ให้การสนับสนุน ที่เคยให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงิน ทางด้านเงินทุนนะคะ มีความขัดแย้งค่ะ มีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งหรือมีปัญหากับผู้หญิงที่ร่ำรวย มีอำนาจ ผู้หญิงที่เป็นเศรษฐีนะคะ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ด้านดีก็คือในอนาคตเนี่ย คุณจะร่ำรวยขึ้น การเงินของคุณจะดีขึ้น เงินจะเริ่มคล่อง สภาพการเงินคล่อง หาเงินง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือ support จาก ผู้หญิงที่ร่ำรวยเช่นเดียวกัน แต่คนละแบบนะคะ ผู้หญิงคนนี้รวยกว่านะคะ ผู้หญิงคนนี้ร่ำรวยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นลักษณะของคนที่ออกจะ ใจดีกว่านะคะสำหรับคนคนนี้นะใจดีกว่านะคะสำหรับคนคนนี้นี่ก็คือเขาแบบสำเร็จรูปมานะคะเกิดมาร่ำรวยแล้วนะคะร่ำรวยมากนะคะแต่สำหรับคนคนนี้นี่ก็คืออาจจะเป็นเศรษฐีใหม่นะคะหรือว่าสร้างเนื้อสร้างตัวมาให้ร่ำรวยได้เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความเห็นอกเห็นใจมากกว่าคนที่จะสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้พึ่งพาเป็นที่พึ่งให้กับคุณได้ก็จะเป็นลักษณะของผู้หญิงนะคะที่เป็นลักษณะ 9เหรียญผู้หญิงที่ร่ำรวยเศรษฐินีนะคะเศรษฐินีคนนี้ อาจจะเป็นลักษณะของผู้หญิงโสดก็ได้นะคนนี้นะคะหรือว่าแม่ม่ายหรือว่าสาวใหญ่นะคะที่จะเป็นที่พึ่งช่วยเหลือคุณนะคะในเรื่องของการเงินการทองได้แต่คนคนนี้จะเป็นปัญหาคนคนนี้จะสนับสนุนดวงชะตาช่วยเหลือได้นะคะหรือทำนายอีกว่าการเงินคุณจะดีขึ้นเงินจะเข้ามาเยอะมากขึ้นค่ะ เจ้ากรรมนายเวรนะคะจะติดตามมาในช่วงเดือนเกิดขอให้คุณทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะเวลาที่จะไปทำบุญวันเกิดน่ะ ก็ให้ อุทิศบุญอุทิศส่วนกุศลนะคะส่วนหนึ่ง ในผลบุญที่ทำเนี่ยนึกถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยให้เขาด้วยนะคะเพราะว่ามันมีไพ่ของ judgment ผลการกระทำของคุณนะคะในอดีตชาติหรือช่วงในอดีตในชาตินี้ก็ตามนะคะเจ้ากรรมนายเวรจะติดตามมาทวงบุญนะคะทวงเวรกรรม ทวงหนี้กรรม กลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายจะเกิดเรื่องร้ายเคราะห์หรือ เป็นเรื่องของอุปสรรคต่างๆนะคะจากกรรมเก่าดังนั้นก็ทำบุญไว้ก่อนเลยนะคะช่วงวันเกิดในเดือนเกิดเนี้ยนะคะทำบ่อยๆยิ่งดีอุทิศบุญอุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยเขาจะได้ ไม่ต้องมาจองกรรมจองเวรคุณนะคะให้มันมากไม่ต้องมาสร้างปัญหาไม่ต้องมาสร้างอุปสรรคให้กับคุณเพราะว่าดวงดูแล้วจะมีเรื่องเคราะห์เข้ามาอยู่ในช่วงของปลายปลายเดือนตุลานะคะ ต่อไปค่ะในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยนะคะคุณจะใหญ่มากเลยนะในบ้านน่ะนะคะ คุณจะใช้อำนาจคุณจะมีอำนาจนะคะแบบเบ็ดเสร็จเลยในบ้านทุกคนยอมคุณหมดเลยนะคะคุณจะเป็นคนที่มีอำนาจในบ้านทุกคนเชื่อฟังให้ความเคารพนะคะถ้าไม่เชื่อเพราะว่าคุณดูแลทุกคนอยู่เขาต้องพึ่งพาอาศัยคุณคุณก็จะ มีอำนาจเพราะว่าคุณดุนะคะก็เป็นไปได้ดังนั้นเรื่องของในบ้านเนี่ยคุณมีอำนาจมากนะคะทุกคนเชื่อฟังคุณ ความคิดภายในใจคุณกังวลเรื่องของเงิน เรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของหนี้สินนะคะมีความวิตกกังวลคิดมากนะคะเรื่องของเงินอาจจะเป็นช่วงที่ มีการใช้เงินเยอะก็ได้ในช่วงเดือนเกิดของคุณอาจจะมีเรื่องจ่ายเงินเยอะมีเรื่องภาระนะคะดิวที่จะต้องถึงเวลาที่จะต้องจ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นดิวเรื่องธุรกิจหรือว่าเรื่องค่างวดต่างๆนะคะหรือว่ามีเจ้าหนี้คุณกังวลว่าเจ้าหนี้จะตามมาทวงหนี้คุณก็เลยมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเงินนะคะการใช้จ่ายเงินที่มันไม่พอเงินตึงมือนั่นเอง ระมัดระวังเรื่องของเคราะห์ไว้ด้วยนะคะในเดือนเกิดเนี้ยทำบุญไว้เยอะๆเพราะว่ามีทั้งเจ้ากรรมนายเวรตามมาด้วยนะคะแล้วไพ่ The Tower ด้วยกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุกลัวว่าจะเกิดการ บาดหมางทะเลาะวิวาทกันนะคะกลัวว่าจะเกิดไฟไหม้หรือเหตุการณ์ จะมีเรื่องของการ ขึ้นลงขึ้นศาลนะคะฟ้องร้องกันต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะคะถ้ามันมีวี่มีแววว่ามันมีอัตราเสี่ยงที่จะเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมานะคะเคยมีเรื่องมีราวมีแววว่าจะขึ้นลงขึ้นศาลคุณก็ต้องรีบไปทำบุญเลยนะคะรีบทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเลยหนักจะได้กลายเป็นเบานะคะในเมื่อไพ่เขามาเตือนแล้วส่งสัญญาณมาแล้วนะคะก็ทำซะหน่อยเพื่อที่จะ ทำให้สบายใจขึ้นนะคะเอาละค่ะในเดือนเกิดของชาวตุลนะคะก็ถือได้ว่าเรื่องงานเนี่ยโอเคเลยเรื่องงานราบรื่นเรื่องงานดีนะคะเรื่องการเงินมีเข้ามาหรือมีที่พึ่งทางด้านการเงินนะคะแต่สิ่งที่ส่งเสริมดวงชะตาใครที่เคยช่วยเหลืออาจจะ หยุดการช่วยเหลือนะคะหรือว่าต้องรอการช่วยเหลือจากคนที่เคยช่วยเหลือมาก่อนนะคะหรือมีอะไรก็ตามที่เราเคยพึ่งพาอาศัยได้อาจจะพึ่งไม่ได้นะคะในช่วงเดือนเกิดเดือนตุลานี้นะคะแต่ระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งกับคนที่เป็นเจ้าหนี้ก็ได้นะคะหรือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ร่ำรวยนะคะระมัดระวังว่าจะมีปัญหากับคนที่ร่ำรวยเอาละค่ะทีนี้เราจะมาดูว่าไพ่ได้ทำนายหมดหรือยังนะคะเรื่องการงานการงานดีนะเรื่องของการเงินการเงินก็ถือได้ว่า มีใช้มีจ่ายแต่ระวังเรื่องของ เงินที่จะตามมาเรื่องของหนี้สินนะคะ เรื่องของความรักไม่ออก เรามาดูเรื่องของความรักเพิ่มเติมนะคะดวงความรัก เราจะขอสัก3ใบนะว่าความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ถือได้ว่าความรักของชาวตุลนะคะในเดือนเกิดนี่ก็ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคนะได้ไพ่ดีหมดเลยนะคะ3ใบความรักนะคะเป็นความรักที่อาจจะได้พากันไปเฉลิมฉลองวันเกิดฉลองงานวันเกิดกันในสถานที่ที่สวยงามในร้านอาหารหรูหรานะคะอิ่มเอมนะคะดื่มด่ำไปกับความสุขความอิ่มเอมอวยพรอาจจะจัดงานนะคะแต่ถ้าในช่วงนี้มันจัดงานไม่ได้อาจจะเป็นการแบบว่าไปกับคนรักไปดินเนอร์นะคะหรือว่า เป็นเรื่องของการได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะไปกับคนรักไปกับคนสนิทก็ได้ถือว่าดวงความรักดีนะสำหรับชาวตุลนะคะใครที่คิดจะ ไปจีบใครนะคะหรือว่าจะเริ่มต้นที่จะคุยกับใครนะคะช่วงตุลาเนี่ยถือว่าทำคะแนนได้นะคะทำอะไรแล้วมันเห็นผลนะคะการทำดีกับใครแล้วมันเห็นผลนะคะแล้วก็หมั่นไปให้เขาเห็นหน้าบ่อยๆหรือว่าคอไปหาบ่อยๆติดต่อไปทุกวันต้องมีความสม่ำเสมอด้วยความรักถึงจะสมหวังนะคะส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือได้ว่ามีความสุขดีได้มีโอกาสใช้เวลาร่วมกันได้ไปเฉลิมฉลองร่วมกันในสถานที่ที่สวยงามนะคะสถานที่ที่ หรูหรานะคะก็มีความสุขความรักไม่มีปัญหานะคะต่อไปค่ะก็เป็นเรื่องของโชคลาภ ดูว่าชาวตุลจะมีโชคลาภจากทางใดบ้างหรือไม่ ได้เงินก้อนนะคะโชคลาภดี เอาละโชคลาภของชาวตุลนะคะคุณจะได้เงินก้อนนะคุณจะได้โชคหรือว่าจะได้ของขวัญวันเกิดเป็นเงินก้อนก็ได้นะคะมีโอกาสได้รับเงินก้อนนะคะแล้วก็ได้รับของขวัญของฝากนะคะของกำนันได้รับของขวัญแน่นอนเอาเป็นว่าวันเกิดของชาวตุลนะคุณจะได้ของขวัญนะคะได้ของถูกใจ เนาะหรือว่าอาจจะได้คนรักนะคะคุณตัดสินใจสารภาพรักในวันเกิดหรือว่า ในเดือนเกิดเนี้ยมีเรื่องของ ความสมหวังในเรื่องของความรักนะคะอยู่ด้วยดังนั้นก็ happy อ่ะ happy ทางด้านการเงิน happy ทางด้านของความสุขและก็ความรักด้วยนะคะแต่ว่ามันก็มีไพ่10ดาบเกิดขึ้นมานะคะก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะว่า ในเรื่องของโชคลาภเนี่ยเวลาได้มาแล้วอาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้ต้องระมัดระวังเวลาทุกขลาภนี่อาจจะเป็นลักษณะของคุณเจอเรื่องร้ายแล้วคุณถึงจะได้รับโชคลาภนะคะเรียกว่าทุกขลาภหรือคุณได้โชคมาแล้วแล้วคุณก็ได้รับเคราะห์มีเคราะห์ร้ายนะคะเกิดขึ้นมาระวังจะเป็นประมาณทุกขลาภด้วยนะคะโชคลาภที่ได้มาจะเป็นประมาณนี้แต่ยังไงคุณก็จะมีโชคได้รับเงินก้อนนะคะได้รับของถูกใจได้รับของขวัญของถูกใจนะคะในเดือนเกิดนี้ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะ สุขภาพของชาวตุลในเดือนตุลาจะเป็นอย่างไรบ้าง โอ้แข็งแรงมากเลยค่ะได้ไพ่ดีหมดเลยนะคะพลังบวก3ใบสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะแข็งแรงมากๆเลยนะคะแฮปปี้มีความสุขนะคะก็สุขภาพแข็งแรงดีค่ะสำหรับชาวตุลต่อไปมาดูเรื่องการเดินทาง ชาวตุลที่ ตั้งใจจะเดินทางนะคะในเดือนเกิดหรือ จะมีเกณฑ์เดินทางไหมในเดือนตุลานี้เรามาดู สำหรับการเดินทางนะใครที่มีแผนอยู่แล้วนะคะอาจจะผิดแผนนะใครที่มีแผนการเดินทางไปแล้วอาจจะผิดแผนแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีแผนการเดินทางคุณอาจจะได้เดินทางปุบปับอะเหมือนมันมีเหตุให้คุณจะต้องมีการเดินทางเกิดขึ้นมาแต่การเดินทางก็ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคไม่มีอุบัติเหตุนะเดินทางได้ราบรื่นนะคะเอาละค่ะก็เดี๋ยวเราจะมาขอคำ แนะนำนะคะกับไพ่ออราเคิลดูบ้างว่า ดวงชะตาของชาวตุลในเดือนตุลาคมนี้ไพ่ออราเคิลอยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวตุลบ้าง ใบแรก ใบที่2และใบที่3ค่ะ ไพ่ Oracle แนะนำให้กับชาวตุลดังต่อไปนี้นะคะ ใบแรกก็คือ See beyond the current situation นะคะ ก็ ให้คุณโฟกัสนะคะกับ ปัจจุบันให้มากๆนะคะ บางทีคุณอาจจะอยากจะรู้อนาคตของคุณนะคะ แต่ว่าคุณลืมดูไปว่าในปัจจุบันนี้ คุณน่ะทำดีที่สุดแล้วหรือยัง ให้โฟกัสกับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันให้มากๆ อย่ามัวเพ้อมัวฝันในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น หรือกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นให้มากนักนะคะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด โฟกัสกับปัจจุบันค่ะ ต่อไปนะคะ Protection Guardian นะคะ Drop your shield ก็คือให้คุณ อย่าลืมที่จะ ตั้งการ์ดนะคะ ป้องกันตัวเองเนาะ อย่า ปล่อยปละละเลย โดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพนะคะ หรือว่าการใช้ชีวิตเนาะ ก็พูดถึงก็มีอายุมากขึ้นเพิ่มขึ้นอีก1ปีละในเดือนตุลานี้นะคะ ก็ควรที่จะมีการ วางแผนชีวิต ให้มันรัดกุมมากยิ่งขึ้น การใช้ชีวิตอาจจะ มีเป้าหมายนะคะ ในเรื่องของสุขภาพก็ดี อยากจะให้มีสุขภาพดีขึ้น ใน ปีหน้าอายุใหม่แล้วอายุเพิ่มขึ้นนะปีเนี้ยโตขึ้นอีก1ปีละ เราก็ตั้งเป้าหมายไว้เลยนะคะ ว่าเราจะทำอย่างไรดีกับตัวเราชีวิตของเราให้มันดีขึ้น กว่าปีที่แล้วนะคะ ก็เป็นการป้องกันนะคะ เป็นการวางแผนที่จะป้องกันสุขภาพ ป้องกันชีวิตของตัวเอง ไม่ให้มันผิดพลาด ไม่ให้มันเกิดปัญหา ไม่ให้มันล้มเหลวนะคะ ฝรั่งเนี่ยเวลาที่ กำลังจะถึงวันเกิดนะคะ หรือว่าปีใหม่เนี่ยเขาก็จะตั้งเป้าหมายชีวิตเขาไว้เลยว่าอย่างปีใหม่เนี่ยเขาจะ ลดน้ำหนักให้ได้ 5 กิโลอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือจะออกกำลัง ให้มากยิ่งขึ้น จะออกกำลัง 1 สัปดาห์ให้ได้สักอย่างน้อย 3 ชั่วโมง หรือ 3 ครั้งต่อสัปดาห์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ลองใช้ วิธีนี้นะคะ ตามคำแนะนำของไพ่ทาโร่ว่าควรที่จะป้องกันนะคะ ป้องกันตัวเอง วางแผนชีวิตของตัวคุณให้มันรอบคอบให้มันรัดกุมนะคะ มากยิ่งขึ้น ต่อไปค่ะ ไพ่ Knight นะคะ Be brave and honest ก็ขอให้คุณมีความกล้าหาญนะคะ แล้วก็มีความซื่อสัตย์ต่อตัวคุณเอง ต่อจิตใจของคุณเองนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณมีความกล้าหาญ คุณจะกล้าทำในสิ่งที่คุณกลัว นะคะ โดยเฉพาะคุณกล้าที่จะทำในสิ่งที่มันถูกต้อง แต่มันอาจจะขัดใจตัวคุณเองนะคะ คุณกล้าที่จะเผชิญกับความจริง คุณกล้าที่จะเผชิญกับความกลัว คุณกล้าที่จะทำในบางสิ่งบางอย่างที่คุณ ไม่คิดว่าคุณจะกล้าทำนะคะ แต่ขอให้เป็นสิ่งที่ดีเนาะ แล้วก็ honest นะคะ มีความซื่อสัตย์ด้วยนะคะ มีความซื่อสัตย์ มีความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง มีความซื่อสัตย์ ต่อคนที่เรารักนะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาของคุณให้มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี และได้รับความไว้วางใจ ได้รับเครดิตจากคนที่เรารัก และก็คนใกล้ตัวของคุณนะคะ เอาละค่ะ ก็เดินทางมาถึงสุดท้ายของการทำนายแล้วนะคะ พลังงานบวกๆคำแนะนำดีๆ จากไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลส่งถึงคุณ โดยดิฉันครูเอปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ทำหน้าที่อ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานนั้นให้ถึงคุณ หากชอบการทำนายนี้นะคะ ก็กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดให้กำลังใจกันมานะคะ หรือจะคอมเมนต์ แนะนำอะไรต่างๆ เข้ามาก็ได้ว่าอยากจะให้ทำนายตรงนี้ตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็จะได้เอามาเสริมในการอ่านดวงชะตาให้กับคุณในคราวต่อไปในคลิปหน้า คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ฝากติดตามกันไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ